สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำก็คือ นี่ฟาร์มผลประตู ก็คือพี่อาจเขาซื้อผลประตูถาวรให้ เราต้องฟาร์มซะหน่อยแล้ว ก็มาดูซิว่า skill พวกนี้มันใช้ทำอะไรบ้าง ก็คือพี่ไม่ถนัดเล่นผลประตูเลยอะไม่รู้ว่ามัน skill แต่ละ skill มันต้องทำยังไง อุ้ย เดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนภาษาก่อน นี่ โอ้ ขึ้นเร็วมากเลย เดี๋ยวเปิดฮาคียัง โอเค จะตายเพราะ NPC นี่แหละ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องคนเดียว ไม่มีใครช่วยฟาร์มเลยเมื่อไหร่จะเสร็จ นี่ skill ที่2มาแล้ว ไหนดู skill ที่2หน่อย อะฮะ มันทำอะไรได้อะ skill ที่2ไปเลย อ่ะ อย่างน้อยม่อนก็ตายอะ มันตีม่อนใช่ไหม ทำไมมันฟาร์มยากจังเลยอะทุกคน ประตูมันฟาร์ม skill ยากเหรอ มันทำอะไรได้ นี่ skill หนึ่งพอทำ damage ได้อะแต่ skill ที่2มันงงๆนะว่ามันใช้ทำอะไรได้ เปิดเผาเลย ตาย อุ้ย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 ค่าหัวรถแน่เลย 81 skill ต่อไป100โอเค ใครเล่นผลประตูบอกพี่หน่อยสิว่า skill X มันใช้ทำอะไร นี่ เอ้า พี่อั๋นเข้ามาตอนไหนอะโอ้ เป็นเทพเจ้าก็อดเอเนลซะด้วย แล้วตีมอนไม่ใส่ฮาคิดูสิ เลือดลดจังเยอะ เอ้า ลืมปาร์ตี้ ได้คนมาช่วยแล้ว ได้คนมาช่วยแล้ว เขารับตี้ยังโอเค รับแล้ว โอเค ไข่คน ไข่คนเหรอ เขาอยากกินไข่คนเหรอ ต้องเปิดฮาคีด้วยจะได้หลบ เอา เราคือเทพเจ้า มาซะแบบเป็นเทพเจ้าก็อดเอเนลขนาดนั้นใครก็รู้ นี่ skill Z เป็น skill ที่เด้งๆใช่ไหม อุ้ยอุ้ย อุ๊ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตะอ้าวกำลังจะบอกว่าอย่าเดี๋ยวมันตายทำไมไม่ให้แฟนใหม่ช่วยล่ะเหมือนเขาน้อยใจอ่ะเราจะพิมพ์บอกอะไรเขาดีเอางี้เดียวกันเขาไปนอนแล้วไปเรียกมันมาสิอะไรอ่ะพี่อัดเขาเป็นอะไรทุกคน เอางี้ลองแหย่เขาดูหึงเหรอหึงเหรอ ใครจะไปหึงไก่ตันแบบนั้น <laughs> พี่อันปากแซบวะไก่ตันเลยนะเผาวีสีเผาเงือกอ่ะไก่ตันเหรอ ถึงเขาจะตันจริงแต่เขาไม่ใช่ไก่นะเพราะว่าเขามีเผาเงือก V4 เลยนะ ใครที่เล่นผลประตูเป็นน่ะคงหัวเราะเยาะพี่แน่นอนเลย ยังไงอีกอะ สรุปก็คือ skill ที่ตีได้ก็มีแต่ skill Z ใช่ไหมเนี่ย เด้งเด้งเด้งแล้วก็ตาย ตีบอสยังจะเร็วกว่าอ๋อพี่อ่านเขาบอกให้ไปตีบอสใช่ไหมก็บอสยังไม่เกิดนี่หรือว่าเกิดแล้วมันน่าจะยังไม่เกิดนะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าบอสเกิดยังตอบพี่อันหน่อยเดี๋ยวเขาน้อยใจบอสยังไม่เกิดบอกแล้วไงไปเรียกผัวใหม่มาช่วยนิสัยไม่ดีอ่ะนิสัยไม่ดีเรียกผัวเลยเหรอก็ได้ถ้าเขาอยากให้เรามีแฟนใหม่เดี๋ยวจะหาแฟนใหม่จริงๆเลยเดี๋ยวจะหาแฟนใหม่จริงๆมาให้ดูเลยคอยดูพี่อัดเขานิสัยไม่ดีหยาบคายพูดไม่ดีเราดีที่สุดเท่าที่เธอจะหาได้แล้วเหรอเธอใจง่ายเกินไปใครชอบก็ชอบเขาไปหมด ลวนเลด้วยใครกันแน่แล้วใครกันแน่เธอนั่นแหละโมจิบอกทุกอย่างแล้วแล้วแต่จะคิดเลย คิดยังไงก็ช่างอะแล้วแต่จะคิดจะให้ผลโมจิมาวัดก็แล้วแต่จะคิดอะ คิดว่าเป็นอะไรล่ะพลังแห่งการสุดผลไม่เคยโกหกก็แสดงว่าถ้าผลมันไม่โกหกก็แสดงว่าน้องมิวก็ท้องจริงอะดิ ใช่ปะถ้าผลไม่โกหกน้องมิวก็ท้องจริงสิฮะจะแก้ตัวแบบไหนถ้าเชื่อแต่ผลนักอะทำอะไรก็เพราะมีแต่เชื่อผลเชื่อผลนี่แหละน้องมิวท้องจริงลูกหัวเหลืองเลยแต่หาพ่อไม่ได้ขนาดพี่คิวบอกว่าน้องมิวไม่ท้องก็ยังจะเชื่อผลอีกอะผลเชื่อไม่ได้หรอก ถ้าเชื่อไม่ได้ทำไมมันสุ่มได้ผลดีขนาดนั้นไปถามแอดมินดูสิ จะมาถามเราทำไมเรา ผลประตูนี่ใช้หนีได้ดีเลยนะเนี่ยถ้าเอาไว้ใช้หนีนะ อย่าหลอกเราเลยบอกมาตรงๆก็บอกแล้วไง ก็แล้วแต่จะคิดอะ แล้วแต่จะคิดด้วย คลิปนี้เรามาฟาร์มหรือมาทะเลาะกับพี่อ่านกันวะเนี่ย อุยอุย เธอไม่รักเราแล้วสินะไม่อยากจะตอบเลยอะไม่อยากจะตอบพี่อั๋นอะเขาใช้ผลอะไร <laughs> จะตอบเขายังไงดีเธอไม่รักเราแล้วสินะ รักดีไหมนะ อุ้ย ถ้าทำตัวดีๆ ถ้าทำตัวดีๆนะ ไม่เกรียนไม่แกล้งไม่โกหกเราอาจดีที่สุดแล้วชอบหลงตัวเองแล้วก็อันนี้ทุกทีเลยไม่อายเหรอเนี่ยหล่อสุดละรวยสุด ละ เราเติมอ่ะเราก็เติมเองได้ เข้าใจไหม เหลืออีกตั้งเยอะอ่ะ เล่นกับพี่อันหน่อยให้เขาสบายใจคนนั้นอ่ะเพื่อนโอเคนะถ้าคนใหม่เธอมันดีจริงมันมาช่วยเธอแล้วเราไม่เชื่อไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อว่าคนนั้นเป็นเพื่อนแต่เชื่อว่าเป็นแฟนใช่ไหมไม่เชื่อว่าเป็นเพื่อนหรอมันอะไรมันเฟยเธอเหรอมันอะไรอะไรวะทำไมชอบพิมพ์ผิดอยู่เรื่อยเลยให้ใหม่สิเราอ่านไม่ออกมันเป็นแฟนเธอเฮ้ยอุตส่าห์บอกว่าเป็นเพื่อนแล้วก็ยังมาอันนี้อีกแล้วจะเอายังไงอ่ะ ก็แล้วแต่จะคิดเหมือนเดิมอ่ะแล้วแต่จะคิดขี้เกียจพูดด้วยแล้วเราเชื่อผลโมจิ เดี๋ยวต้องบ่นสักหน่อยแหละนับวันน่ะยิ่งทำตัวเหมือนเด็กโปกใช่บอสมาตีบอสโอเคบอสเกิดแล้ว เดี๋ยวจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว ขึ้น160แต่ยังไม่ถึง200อีกนิดนึง เป็นไงเจอบ่นเข้าไปนับวันยิ่งทำตัวเหมือนเด็กโปกไม่คุยด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาฟาร์มต่อดึกแล้วเนี่ย ตี 1แล้วจะนอนเอาไงจะเอาไงจะทะเลาะกันใช่ไหมเอาไงจะทะเลาะกันเหรอเดี๋ยวเราไปหาที่บ้านตอนนี้เฮ้ย ตี 1แล้วไม่ต้องมาจะมาทำไมมาทำไม มาทำไมเหนื่อยแล้วขี้เกียจเถียงและไปเซเว่นกันฮะ ตี 1เนี่ยนะเอาจริงดิพูดจริงๆนะจริงๆยังไม่อาบน้ำเลยอะไรวะเนี่ยไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ทอดไข่กินที่บ้านที่บ้านเขาน่าจะมีไข่ไปขับรถเล่นเธอไม่คิดว่าตี 1ฉันจะง่วงบ้างเหรอเนี่ยแล้วฉันต้องตื่นมาตัดคลิปฉันต้องใช้เวลาประมาณเกือบ10ชั่วโมงในการทำแต่ละคลิปแล้วเธอจะไม่ให้ฉันนอนเลยเหรอเดี๋ยวถ้าตัดคลิปนี้ลงพี่อันก็คงรู้ว่าเราบ่นอะตกลงจะเชื่อเอาเดี๋ยวผิดประเด็นละตกลงจะเชื่อผลโมจิใช่ไหมผลโมจิคืออะไรไม่รู้จักโอ้ยเถียงกันแทบตายสรุปก็คือเธอก็แบบแค่มาปั่นหรือมากวนตีนอะไรประจำของเธอใช่ไหมเนี่ยกวนตีนแหละกวนตีนโอเคปิดคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาฟาร์มผลประตูอีกโอเคมายืนข้างๆไปไหมเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวบอกมาปิดคลิปก่อนเร็วๆยืนข้างๆห่วยฮะอีมา ไม่ดีไม่ดีพูดไม่ดี โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ มีน้องคนนึงบอกว่าหาวิธีปิดคลิปที่ดีหน่อย ปิดคลิปที่ดีก็คือพูดว่าขอบคุณที่รับชมจนจบ และขอให้น้องๆกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดอะไรที่มีให้กดก็กดกดกดไปเถอะ แล้วก็ปิดคลิปวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว